สวัสดีครับ ผมธนากร ตันอาวัชนการ บ้านคนควรมีต้นไม้อยู่สามอย่าง แล้วอยู่เลี้ยงให้ดีนะครับ ต้นไม้สามอย่างนี้ อย่างแรกเป็นต้นไม้ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ โป๊ยเซียนครับ ควรมีโป๊ยเซียนไว้มุมใดมุมหนึ่งของบ้าน คุณสามารถวางได้ทุกทิศรอบบ้านเลย บรรยากาศดีๆ เพราะโป๊ยเซียนคือแปดทิศ มีทวยเทพเทวดาอาศัยอยู่รักษาบ้าน บ้านจะเป็นมงคล นั่นคือผู้ใหญ่ครับ หมายเรามาดูว่าคนที่ช่วยปรับบ้านจากร้ายให้กลายเป็นดี อีกต้นหนึ่งครับ ใบเสียงเช่าครับ เล็กๆครับ ไม่ใหญ่ครับ เสียงเช่าคือตัวปรับความเป็นกลาง ใช้ประโยชน์ยังไงครับ ใบเสียงเช่านั้นสำหรับบ้านที่บอกกันเลยนะครับ คุณที่ซื้อหวยเฉียดรางวัลที่หนึ่ง ซื้อไปแปดเจ็ดแปด คุณไปซื้อแปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดหนึ่ง แหมมันเสียดายครับ เขาเรียกว่าหน้าบ้านนั้นไม่เปิดประตูตรง ให้นำใบเสียงเช่า ใส่ในถังกะละมังห้าถัง เอาใบเสียงเช่าปรับความเป็นกลางของหน้าบ้าน ล้างหน้าบ้านด้วยน้ำห้าถังด้วยใบเสียงเช่า แล้วเขาจะเปิดประตูดีๆเข้ามา นี่คือเสียงเช่าตัวหนึ่ง อีกอันหนึ่งสำคัญครับ นี่คือต้นไม้ความเป็นมงคล ต้นทับทิมครับ ใบทับทิม สามารถพรมอำนวยพร อำนวยโชค อำนวยชัยให้แก่บ้านร่มรื่นมีความสุข เพราะสังเกตองค์เจ้าแม่กวนอิมจะถือใบทับทิม เขาใช้ใบทับทิมพรมน้ำมนต์นะฮะเด็กที่นอนแล้วผวาอยู่บ่อยๆ ใช้ใบทับทิมเหน็บไว้ตรงผ้าอ้อม เหน็บไว้ตรงข้างเตียง จะผ่อนคลายเรื่องอย่างนี้ได้ดีมาก สามปัจจัยหรือสามต้นนี้ ถ้าคุณมีไว้ในบ้าน จะทำให้บ้านนั้นมีคนคุ้มครอง เทวดารักษา และประสบโชคลาภอยู่เนืองๆ ไม่ยาก แต่ถ้าคุณมีเขาไว้แล้วนะครับ เลี้ยงให้ดีนะครับ สามต้นนี้มีประโยชน์มากๆอย่าปล่อยให้แห้งแล้งจนตายคาบ้านเอาละครับพบกันใหม่มีความสุขและสวัสดีครับ